I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เสริมกองหน้าแมนยูพร้อมทุ่มคว้าวาราโฮวิชล่าตะข่าย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวดูซานวาราโฮวิชมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของสื่อต่างประเทศคอเรียเดโรสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลีได้ระบุว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงค่อนข้างชื่นชอบในฝีเท้าของดูซานวาราโฮวิชเป็นอย่างมากและต้องการที่จะคว้าตัวมาเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหลังจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแมนยูไนเต็ดมีปัญหาพอสมควรในเรื่องของการจบสกอร์แล้วต้องพึ่งพามาคัสแรชฟอร์ดนะครับเป็นส่วนใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ววาราโฮวิชยิงได้ทั้งหมด 14 ประตูจากการลงสนามให้กับทัพม้าลายจูเวนตุสรวมทุกรายการ 42 นัดนะครับโดยคาดว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอเป็นจำนวน 60 ล้านยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 2,300 ล้านบาทเป็นข้อเสนอแรกให้กับจูเวนตุสไปพิจารณากองหน้าวัย 23 ปีย้ายออกจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทัพจูเวนตุสเมื่อช่วงปี 2022 ด้วยค่าตัวถึง 80 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 3,080 ล้านบาทโดยคาดว่าทัพม้าลายจูเวนตุสอาจจำเป็นต้องตัดสินใจปล่อยตัววาราโฮวิชออกจากทีมเพื่อลดค่าใช้จ่ายหลังจากที่ทีมกำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินโดยคาดว่าทัพม้าลายจูเวนตุสนะครับจะไม่ยอมขาดทุนในดีลของวาราโฮวิชอย่างแน่นอนซึ่งข้อเสนอแรกของแมนยูไนเต็ดที่เสนอไป 60 ล้านยูโรนั้นอาจจะถูกปัดตกนะครับเพราะทีมม้าลายจูเวนตุสต้องการขายดูซานวาราโฮวิชอยู่ที่ 80 ล้านยูโรก็ต้องมารอดูกันว่าข้อเสนอแรกของปีศาจแดงจะถูกปัดตกลงไปหรือไม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับต้องได้แมนยูยื่นอีกครั้ง 40 ล้านปอนด์หวังซิลดาวยิงอาตาลันตาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 นะครับจำนวน 40 ล้านปอนด์ให้กับอาตาลันตาพิจารณาเพื่อปล่อยตัวรัสมุนฮอยรุนกองหน้าฟอร์มแรงมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ทัพปีศาจแดงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้ามาร่วมทีมโดยมีเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างแฮร์รี่เคนนะครับที่สเปอร์ตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์รวมไปถึงวิกเตอร์โอซิมเฮมที่นาโปลีต้องการเงินจำนวน 150 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยตัวทั้งนี้แมนยูไนเต็ดไม่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะได้มากนักเนื่องจากติดกฎการเงินหรือ Financial Fair Play ของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปโดยพวกเขาเตรียมเงิน 55 ล้านปอนด์คว้าตัวเมสันเมาส์จากเชลซีทำให้ทีมเหลืองบเพียง 65 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งตอนนี้ต้องรออนุมัติเงินจากตระกูลเกลเซอร์เพิ่มเติมนะครับในการช้อปปิ้งนักเตะในตลาดซัมเมอร์นี้หรือไม่ก็ต้องขายนักเตะออกจากทีมที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากออกไป ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้แมนยูไนเต็ดต้องหากองหน้าที่มีฝีเท้าใช้ได้ในราคาที่ไม่แพงเกินไป โดยพวกเขาเจอแล้วนั่นก็คือรัสมุสฮอยลุนซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับในเซเรียอาอิตาลีซีซั่นล่าสุดและได้ทำการยื่นข้อเสนอครั้งแรกจำนวน30ล้านปอนด์แต่โดนทางอตาลันตาปฏิเสธอย่างไม่ใยดี อย่างไรก็ตามนะครับทัพปีศาจแดงยังไม่ยอมแพ้และเตรียมข้อเสนอรอบที่2ด้วยเงินที่มีมูลค่าสูงถึง40ล้านปอนด์และเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับที่อตาลันตาต้องการนะครับโดยหวังว่าต้นสังกัดของหัวหอกวัย 20 ปีจะใจอ่อนปล่อยนักเตะมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้กับเอริกเทนฮากได้สำหรับข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ยื่นขอซื้อรัสมุสฮอยลุนมีโอกาสปิดดีลได้สูงนะครับเพราะเป็นราคาที่อตาลันตาต้องการด้วยส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงนะครับและแฟนปีศาจแดงน่าจะได้เฮกับดีลนี้อย่างแน่นอนไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับค่าตัวโดนใจผีเปลี่ยนเป้าเล็งทรัพย์10 ล้านปอนด์เดอะมิลเลอร์หนังสือพิมพ์เมืองผู้ดีได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจหันไปหาเควินทรัพย์นายด่านประสบการณ์สูงของไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเพราะมีค่าตัวเพียง10 ล้านปอนด์เท่านั้นเควินทรัพย์วัย32 ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อปีก่อนลงสนามไปทั้งสิ้น 48 เกมนะครับพร้อมเก็บได้ 11 คลีนชีทโดยเขายังเหลือสัญญาอีกถึง 3 ปีนะครับกับต้นสังกัดหลังต่อสัญญาเมื่อช่วงปี 2022 โดยรายงานอ้างว่าปีศาจแดงหันมามองหานายด่านชาวเยอรมันว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญในการรับช่วงต่อจากดาบิด เดเคอาที่หมดสัญญาไปมีการระบุว่าเอริกเทนฮากกำลังมองหาโกคนใหม่และเควินทัพคือตัวเลือกที่ถูกกว่าอังเดโอนาน่าเป้าหมายหลักจากอินเตอร์มิลานโดยเชื่อว่าอินเตอร์มิลานต้องการค่าตัวจอมหนึบชาวแคเมรูนไม่ต่ำกว่า50ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งยูไนเต็ดกำลังจะจ่ายเงิน60ล้านปอนด์ซื้อเมสันเมาส์มาจากเชลซีและพวกเขายังอยากได้กองหน้าตัวเป้าเพิ่มเติมซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเอริกเทนฮากนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับกองหน้าตัวเป้าซึ่งมีการอ้างว่าตอนนี้งบประมาณของพวกเขาหลังเซ็นเมสันเมาส์จะเหลือเพียง65ล้านปอนด์เท่านั้นไม่รวมการขายนักเตะออกจากทีมหรือการของงบประมาณจากตระกูลเกลเซอร์เพิ่มเติมหากการได้ตัวทัพซึ่งน่าจะมีค่าตัวเพียง10ล้านปอนด์เท่านั้นจะทำให้ยูไนเต็ดจะสามารถถมงบประมาณไปเซ็นสัญญากับนักเตะกองหน้าตัวเป้าได้มากยิ่งขึ้นซึ่งรวมถึงอาจเติมเซนเตอร์เข้ามาได้อีกคน ต่อประเด็นดังกล่าวตระกูลเกลเซอร์ไม่คิดลัง DKR หวังเซ็นโอนาน่าเข้ามาแทนสื่ออังกฤษได้รายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่คิดที่จะเสนอสัญญาใหม่ให้กับดาบิด DKR แต่จะเดินหน้าล่าตัวอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานแทนแมนยูไนเต็ดเพิ่งทำการปล่อยตัวดาบิด DKR ผู้รักษาประตูชาวสเปนิชให้ออกจากสโมสรไปแบบฟรีๆเนื่องจากหมดสัญญาลงหลังอยู่เฝ้าเสากับทีมปีศาจแดงมายาวนานถึง 12 ฤดูกาล ซึ่งมีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่คิดที่จะเสนอสัญญาใหม่ให้กับดาบิดเดเคอาร์เพราะพวกเขาต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายของทีมให้ลดลง เนื่องจากดาบิดเดเคอาร์นั้นมีค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่กระนั้นตระกูลเกลเซอร์ก็เตรียมที่จะหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาให้กับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมได้ใช้งาน นั่นก็คืออังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของทีมอินเตอร์มิลานที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเอริกเทนฮากโดยมีการระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเตรียมเดินเครื่องเต็มที่ในการขอซื้อตัวอังเดโอนาน่านายทวารทีมชาติแคเมรูนและพร้อมสู้ราคาค่าตัวถึง 60 ล้านยูโรตามที่ทีมอินเตอร์มิลานร้องขอสำหรับโอนาน่าย้ายจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาร่วมอินเตอร์มิลานแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2022 ลงเล่นไปทั้งหมด 41 นัดนะครับเสียไป 36 ประตู และเก็บคลีนชีทได้ถึง 19 นัดนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากนะครับซึ่งผลงานโดดเด่นที่สุดนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คืออังเดโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่เสียประตูน้อยที่สุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพาทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานเข้าถึงรอบนัดชิงนะครับแต่อกหักพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปปิดท้ายกันที่กานาโชโพสต์สวมเสื้อเบอร์ 7 กลางแผ่นหลังกับหนึ่งวาระสำคัญอเลฮานโดกานาโชตัวลุกดาวโลดสายห้าวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์สวมเสื้อหมายเลข 7 กลางแผ่นหลังกับหนึ่งวาระสำคัญของตัวเขาวันที่ 3 กรกฎาคมอเลฮานโดกานาโชตัวลุกอนาคตไกลชาวอาร์เจนตินาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโพสต์สวมเสื้อหมายเลข 7 กลางแผ่นหลังผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับกับหนึ่งวาระสำคัญของตัวเองเนื่องจากมียอดผู้ติดตามครบ 7 ล้าน follower อย่างไรก็ตามมีแฟนบอลบางคนคอมเมนต์ในเชิงหยิกแกมหยอกว่านี่อาจจะเป็นบอกใบ้ว่าตัวเขาอาจจะย้ายจากเบอร์ 49 ไปสวมหมายเลข 7 อันเป็นเบอร์เสื้อระดับตำนานของสโมสรและสืบทอดเบอร์ดังกล่าวต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังชาวโปรตุเกสที่เป็นไอดอลของเขาที่ย้ายออกจากทีมไปร่วมกับทัพอัลนัสเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียสำหรับก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าเจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษและแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนต้องการที่จะย้ายไปสวมเสื้อหมายเลข 7 แต่ทว่ากระแสระยะหลังเริ่มเอ็นเอียงไปทางอเลฮานโดกานาโชและถึงตอนนี้มีโอกาสสูงที่ตัวเขาจะได้ครอบครองเบอร์ดังกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 3 กรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you ready, let me know. Let me know. Let me know.